ตอนนี้ผ่านนครสวรรค์เข้ากำแพงเพชรแล้วครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณร้อยสามสิบโลนะครับถึงวัดร่องขุนครับ ขับเร็วไม่ได้ครับฝนตกหนักมากเลยครับโอ้โหทางโค้งด้วยครับ สวัสดีครับผมเล็กปอลูโต้นะครับตอนนี้ได้เดินทางมาถึงสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับจังหวัดเชียงราย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งได้ส่งมอบรถให้น้องพงษ์นะครับเป็นรองผู้ช่วยอาจารย์มหาลัยแม่แม่ฟ้าหลวงนะครับ ตอนนี้น้องโจ้ดูรถคันนี้ไม่ได้ไม่ได้เห็นแต่รูปรีวิวแล้วก็โอนเงินสดซื้อสดเลยครับ เราดูว่าน้องพงษ์ดูรถคันนี้จากช่องทางไหนครับ
ชอบทางไหน
ช่องทางสื่อไหนครับที่ดูไว้
ทาง Google ครับ แล้วก็แบบพวกเว็บไซต์ต่างๆครับ
อ่าฮะ
คือใจอยากได้รุ่นนี้อยู่แล้ว รุ่น Mazda สองห้าประตูผมอยากได้แล้ว ผมก็เลยลองไปติดต่อหลายๆที่ดูปรากฏว่านี่โอเคสุดครับก็เลย
ครับผมขอบคุณครับแล้วดูจากน้องเซลล์ชื่ออะไรครับ
พี่นัทครับ แล้วก็ขอ
น้องนัท
detail รายละเอียดมากๆเลยครับเพื่ออยากได้เพื่อจะดูว่าตรงตามสเปคที่ผมต้องการหรือเปล่าครับ
ก็คือน้องเซลล์ก็จะส่งรูปส่งรีวิวให้ดูใช่แล้วดูแล้วก็ชอบเลยแล้วน้องผมบอกว่า
และใช่ครับส่งรายละเอียด คือใจอยากได้อยู่แล้วด้วยแหละแล้วก็แบบ
อยากได้แล้วให้รีบส่งรถภายในวัน
ใช่เพราะว่าภายในวันเนี้ยครับ
เพราะพรุ่งนี้จะใช้รถด่วน
ใช้ใช้เดินทางไปดูเก็บข้อมูลต่อครับ
เป็นการส่งรถที่กะทันหันมาก จองปุ๊บเมื่อวานนี้ส่งรถปั๊บวันนี้เลย
<laughs> ครับ
<laughs> รวดเร็วทันใจ
เต็มใจ คือใจอยากได้รุ่นนี้อยู่แล้วด้วยแต่ก็
ถูกต้องเลยถูกถูกเลยถ้าดูรูปจากแล้วดูของจริงตรงตรงตามที่รายงานนะครับผม
ครับ
โอเคคือน้อง
เพราะว่า อนาคตก็อยากได้รถประจำตัวเป็นเนี่ย
ครับผมก็ขอบคุณน้องพงษ์นะครับที่ไม่เห็นรถก็ซื้อกับเราได้แล้วเราก็ซื้อสดโอนเงินจำนวนเต็มด้วยครับสามแสนบาทแล้วเราก็ส่งรถจริง ไม่เห็นรถก็ซื้อที่ปอโรโต้ได้ครับผม
ครับตอนแรกจะไปอยู่แล้วแต่ว่าพี่นัทเสนอว่าอย่ามาส่งที่นี่ก็ได้ จะได้ไม่ต้อง
ส่งให้ฟรีด้วยวันนี้
<laughs> ครับเพราะว่าผมจะไปเก็บข้อมูลด้วยแหละครับ
แล้วฝากนำลูกค้ามาให้เรานะครับชาวเชียงรายด้วยนะครับ
ครับครับโอเคครับ
ตอนนี้เอาส่งมอบรถเลยนะครับ อ่าครับน้องพงษ์ครับขอบคุณมากนะครับฝากคุณลูกค้าติดตามเราด้วยนะครับปอโลโต้ส่งรถทั่วไทยไปทุกที่ที่มีทางนะครับขอบคุณน้องให้เฮงๆรวยๆนะครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ